สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาแอบดูพี่มอสของเราว่าเขาทำอะไรกันนะคะนี่ หาง่วงนอนโอ้ยง่วงนอนง่วงนอน <laughs> มือก็ทำอะไรหาโอ้ดูพี่มอสเขาหาง่วงนอน ง่วงนอนจังเลยครับแม่แม่ครับนี่นะคะ ช้าง เขาก็หาวนะคะ ง่วงนอนเป็นค่ะอ้าวคอยดูนกเอี้ยงนกเอี้ยงนกเอี้ยงอ่ะนกเอี้ยงดูพี่มดจ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้ว อ่ะจ้องนกเอี้ยงแล้วจ้องนกเอี้ยงแล้วดูนกเอี้ยงหนึ่งตัว ไม่สนใจ หมอนหาวนอนจังเลยครับแม่ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างจะดีด้วยนะคะ พี่มดของเรา เขาก็ยืนงีบนะคะ ยืนงีบ ยืนหลับ ยืนหลับ เมื่อคืนน่าจะไม่ค่อยได้นอนนะคะ เพราะว่าฝนตก ตอนนี้ที่อยู่ที่ยืนของพี่มดแฉะนะคะ แฉะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก อ่าทิ้งงวงนะคะ ยืนงีบแล้ว นี่นะคะ ช้างก็จะนอนแค่ประมาณนี้นะคะ งีบๆ แค่หลับตาพักสายตา อ่า ได้แค่นั้นแหละ ดูดูตาพี่มด <laughs> ดูที่ตาพี่มดนะคะ เขาก็จะนอนหลับค่ะหลับนี่ เป็นไรครับพี่มด อืม <laughs> ขอพักสายตาครับแม่ครับ ยืนรอผลไม้ จะสองชั่วโมงแล้วครับ ผมก็เลยมาแอบหลับ น่ารักจังเลยครับพี่มด ตัวใหญ่มาก โอ้ ได้ยินเสียงคนเลี้ยงวัวเดินผ่าน <laughs> <laughs> หันมาเลย <laughs> ได้ยินเสียงคนเขาเลี้ยงวัวนะคะเขาไล่วัว ได้ยินแต่เสียงนะพี่มอสตื่นเลย เดินมาชะเง้อเลย โอ้ใครเรียกพี่มอสหรือเปล่าไม่มีเลยครับผม ยังไม่มีใครเรียกพี่มอสเลย ไหนอยู่ตรงไหนไม่มี กลางหูเทเลอร์เลยเหมือนเขาได้ยินเสียงคนพูดค่ะ ก็เลยหันมานึกว่าแม่ควานเรียกเสียแล้ว ยังไม่ได้เรียกเลยครับพี่มอสยังเงียบอยู่เลยลูกรอก่อนนะครับ ก็ช่วยฝากเมตตานะคะกดแชร์กดไลค์กดซับให้กับพี่มอสนะคะพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะกดเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ คลิปสวยๆนี้นะคะแม่ควานก็จะขอนะคะฝากจบคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าพบกับพี่มอสของเราใหม่นะคะสวัสดีค่ะ